สถาพร แดงสี อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข จากดีลที่แฟนบอลคาดหวังน้อยที่สุด สู่ดีลที่คุ้มค่าที่สุดของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด วันนี้มาทำความรู้จักกับหนุ่มสถาพร แดงสีกันครับ หนุ่มสถาพร แดงสีเป็นคนบุรีรัมย์โดยกำเนิด เริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมน็อตกรุงเทพในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยลงเล่นไปทั้งหมด 77 นัด ก่อนจะย้ายไปร่วมเล่นกับอีกหลายทีม อาทิตราด นครราชสีมา ก่อนในปี 2016 หนุ่มสถาพร แดงสีจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ทว่าผลงานไม่เป็นดั่งที่คาดหวัง หนุ่มได้ลงเล่นให้กับทัพปราสาทสายฟ้าไปเพียง 8 นัดเท่านั้นตลอดระยะเวลา 1 ซีซั่น โดยเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับกรกฎ วิริยะอุดมศิริ คู่แข่งในตำแหน่งเดียวกัน ก่อนที่ทีมจะตัดสินใจปล่อยยืมตัวให้กับการท่าเรือ FC ในปีถัดไป และสถานการณ์ของหนุ่มก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่อยู่บุรีรัมย์ หนุ่มได้ลงสนามให้กับการท่าเรือไปเพียง 9 นัด ก่อนที่การท่าเรือจะตัดสินใจปล่อยเจ้าตัวไปร่วมทัพกับทรูแบงคอกและอีกหลายทีมจนมาทีมล่าสุดอย่างหนองบัวพิชยะ ซึ่งหนุ่มได้ลงเล่นให้กับพญาไก่ชนไปถึง 53 นัด และในปีเดียวกันนั่นเอง หนุ่มได้ติดทีมชาติครั้งแรกในวัย 33 ปี ในยุคของอากิระ นิชิโนะในชุดลุยฟุตบอลโลก 2022 และได้ลงสนามให้กับทัพช้างศึกไปทั้งสิ้น 3 นัด และดูเหมือนว่าการติดทีมชาติครั้งแรกและชีวิตการค้าแข้งกำลังไปได้สวย ชีวิตเหมือนจะไปได้ดี แต่โชคชะตากลับเล่นตลกเมื่อกลางปี 2023 หนุ่มหมดสัญญากับพญาไก่ชน และมีอีกหลายทีมติดต่อเข้ามาเพื่อจะดึงเขาไปร่วมทีม แต่หนุ่มได้ตัดสินใจพักการเล่นฟุตบอลกีฬาที่หล่อเลี้ยงตัวเขามา และหันไปดูแลภรรยาที่กำลังมีปัญหาทางสุขภาพขั้นรุนแรง เนื่องด้วยสาเหตุดังกล่าว หนุ่มจึงปฏิเสธข้อเสนอจากหลายทีม ปฏิเสธเงินก้อนโต เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดเคียงข้างภรรยาและลูกๆ ทุ่มเททุกอย่างไปกับการดูแลภรรยา จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเลกที่ 2 ของไทยลีก สุขภาพร่างกายของภรรยาก็ค่อยๆดีขึ้น และหนุ่มก็กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ตลาดซื้อขายนักเตะใกล้ที่จะปิด ทำให้หนุ่มสถาพรต้องเร่งทำสภาพร่างกายของตัวเองให้กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไม่ได้เล่นฟุตบอลมานานถึง 6 เดือน จนได้รับโอกาสจากทางเมืองทองยูไนเต็ด แน่นอนว่าการมอบสัญญาให้กับนักเตะที่มีอายุ 35 ปี และห่างหายจากการเล่นฟุตบอลไปถึง 6 เดือน ย่อมเป็นความเสี่ยงที่เมืองทองต้องแบกรับ แต่ด้วยปัญหาแบ็กซ้ายของทีมที่มีอยู่ในปัจจุบันกับตลาดซื้อขายใกล้ปิดทำให้เมืองทองต้องยอมเสี่ยง แต่ด้วยความมีวินัยในตัวเอง การดูแลสุขภาพมาโดยตลอด ไม่ดูดไม่ดื่ม จึงทำให้หนุ่มได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม จนถูกเพื่อนร่วมทีมแซวว่าโกงอายุมาหรือเปล่า ด้วยการมาเติมเต็มในตำแหน่งที่ขาดหายไปของกิเลนผยอง ส่งผลให้หนุ่มมาเป็นตัวหลักของทีมได้ทันที และมีโอกาสลงสนามไปแล้ว 14 นัด พากิเลนผยองขยับขึ้นจากโซนหนีตกชั้นมาสู่การแย่งอันดับ 4 กับ BG และกำลังพากิเลนผยองลุ้นแชมป์บอลถ้วยลีกคัพอีกด้วยสำหรับสไตล์การเล่นของหนุ่มสถาพร แดงสี ถือเป็นแบ็กซ้ายที่ออกบอลด้วยเท้าได้อย่างแม่นยำ การออกบอลด้วยเท้าซ้ายขนานกับเส้นของสนามได้ดี การออกบอลแบบนี้ในไทยแทบไม่มีใครทำได้นอกจากธีราทรบุญมาทัน นอกจากการเปิดบอลได้ดี ยังมีการอ่านจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม สังเกตได้ในแมตช์รอบรองของลีกคัพ 2 ประตูที่กิเลนผยองทำได้ จุดเริ่มต้นล้วนมาจากการตัดบอลและเปลี่ยนจากเกมรับไปเกมรุกของสถาพร แดงสีทั้งสองลูก และต้องมารอดูกันว่าหนุ่มสถาพร แดงสีจะพากิเลนผยองคว้าแชมป์ลีกคัพมาครองได้สำเร็จหรือไม่